อ่าสวัสดีครับอู่วอ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนอกจากมาคุยเรื่องเดิมๆก็มีอะไรใหม่ๆก็มาโม้คุยกัน อ่าเรา คืนนี้อ่าช่างเร่ง ทำระบบเป็นระบบดีสเบรกนะครับเป็นระบบดีสเบรกของมอเตอร์ไซค์สามล้อพ่วงหลัง แต่ก่อนนี้เป็นดัม นะครับเป็นดัมเบรกแต่ช่างเขาพัฒนาขึ้น ให้ลูกค้าใช้งานโดยแบบ ขี้โคลนขี้โคลนเกาะก็ หลุดลุ่ยง่ายรุนแรงง่าย นะครับ ก็คือวิวัฒนาการใหม่ ในชาติดัดแปลงนะครับ เรามีอกไก่ให้ อกอ่าสัน สันเพื่ออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือค้ำยันยามตอนที่มันตกหลุมแรงๆมันไม่หักคอตัวเองนะครับ อ่าคันนี้ส่งพรุ่งนี้ละ ช่างยังปล้ำอยู่เลย ครับผมอ่าแล้วก็ เนี่ย เรามีหลากหลายครับเรามีหลากหลายดำกระบะเราต่อลำกระบะทำทุกอย่างดัดแปลงเคลียร์แก้ไข อ่าและส่วนนี้เพลากลางนะครับ เพลากลางของเรา ตรงดิ่งทางเส้น ไม่สายไม่สั่น กลางคืนเราก็ไม่หยุดกัน กลางคืนเราก็ไม่หยุดกันเพราะงานเรามีนัดอ่าเรามีนัดกับลูกค้า เรามีนัดกับลูกค้าอ่าเนี่ยเราตัดต่ออย่างสวยครับอย่างสวยอย่างดี ไม่ไม่สายไม่สั่นแน่นอนลูกค้าเห็นด้วยตาเปล่าเลยครับเปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมนิ่งเลยนิ่ง อ่าทีนี้เราจะทำสีแล้วคือว่าฝนตก เราใช้ไฟลนกันหน่อย อ่าเอาเดินเดินเดินยาวๆไปเลยอ่างั้นเดินงั้นแหละ จนว่าอุ่นอ่ายาวๆไป อ่าพออุ่นพอประมาณอย่าอุ่นมากเดี๋ยวสีมันจะไม่ไม่เกาะ ร่อนอ่าพอประมาณนั้นแหละอ่าโอเค อ่าเอากระดาษมา กระดาษมามา มามาวางข้างล่างคนอ่ามอนมอนเอาสีสเปรย์มา โอเคเราปิดกันหน่อยเต้นกึ่ง ทีนี้การพ่นสี เอาสีเพิ่มมา เราจะสเปรย์ทีนี้ใช้สเปรย์ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆกับมันเนี่ย อ่า นะครับมันจะกลมกลืน มันจะกลมกลืนจะแววจะเงาสวย โอ้ย อ่าเห็นไหมครับ ความรู้ไม่เท่าความคิด <laughs> เอ้าอีกทีนึง อีกทีสวยๆ อ่าช้าๆเดินช้าๆ เดินช้าๆ อ่านายช่างสองคนลูกชายทั้งสองคน อ่าโอเคครับ การเดินเหวี่ยงนี้คือ ทั่วแน่นอน อ้าวโอเค หยุดเครื่อง เห็นไหมครับ สีจะจะกลืนไปกับระบบเพราะเราหมุน ความสวยงามเราเน้นนะครับ เราเน้นความสวยงาม ไว้ใจครับไว้ใจ อู่วอให้ดัดแปลงและแก้ไข ในส่วนของสามล้อพ่วงและอุปกรณ์ตกแต่งออฟโรดหรือดำกระบะทั่วไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามอู่วออยู่สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า สาม สาม นะครับอู่วอครับ สวัสดีครับ